สวัสดีครับ Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรากันนะครับ มาพบกับเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิดกัน ในหัวข้อของ 4 วิธีรับมือกับความผิดหวัง มารับฟังกันเลยนะครับ ความผิดหวังนั้นอาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนเสมอ สาเหตุของความผิดหวังนั้นมักจะเกิดขึ้นมาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด ความประมาท ความไม่เตรียมพร้อม และการถูกปฏิเสธ แต่คงไม่มีความผิดหวังใดที่ทำให้เราชอกช้ำเท่ากับการถูกปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นการถูกปฏิเสธเรื่องของความรัก การถูกปฏิเสธเรื่องของการทำงานในด้านต่างๆ ไม่ว่าเราจะทำทุกอย่างเต็มที่ เตรียมพร้อมและทุ่มเททุกอย่างแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังถูกปฏิเสธ เช่นนี้ ใครก็ต้องรู้สึกท้อแท้และเสียใจเป็นธรรมดา แต่เราก็จะรู้สึกดีขึ้นจากความผิดหวัง หลังจากถูกปฏิเสธได้อย่างไร มารับฟังกันนะครับ มีอยู่ 4 วิธีที่จะรับมือกับความผิดหวังได้ดังนี้ วิธีแรก อย่าตั้งความหวังไว้กับอะไรเต็มร้อย รู้จักเผื่อใจไว้กับทุกสิ่ง เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนเสมอ เราไม่สามารถคาดหวังและมั่นใจกับอะไรได้ 100% เพราะบางครั้งสิ่งที่เรามั่นใจเกินร้อย คนอื่นเขาก็มั่นใจเหมือนกับเราเช่นกัน เช่น คนที่ถูกหวย 30 ล้าน จะต้องมิได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าแต่ละคนจะมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ก็ตาม คนที่รู้จักทำใจให้เป็นกลาง เผื่อใจไว้กับทุกอย่าง พร้อมหาทางรับมือไว้ล่วงหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่อาจสมหวัง จะเป็นผู้เสียใจน้อยที่สุด หากเหตุการณ์ความผิดหวังนั้นเกิดเป็นจริงขึ้นมา วิธีรับมือกับความผิดหวังวิธีที่2 หากใจห่อเหี่ยว พาร่างกายออกจากจุดนั้น เรามักเคยได้ยินผู้รู้พร่ำสอนเสมอว่า ให้รู้จักตั้งสติควบคุมจิตใจ เพราะจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว ซึ่งเราก็ไม่โต้แย้งกับคำสอนดังกล่าวนั้น เพราะนั่นอาจจะใช้ได้ผลดีกับคนที่มีสภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์ปกติทั่วไป แต่สำหรับคนที่จิตใจเพิ่งโดนทำร้ายมานั้น จิตใจย่อมอ่อนแอเกินจะรับไหวจนไม่อาจควบคุมร่างกายได้ ทำให้ร่างกายอ่อนแอตาม แต่เชื่อไหมครับว่า ร่างกายและจิตใจนั้นมีความสัมพันธ์กัน เกื้อกูลไม่มีใครเป็นนายเป็นบ่าวกันหรอก ในสภาวะที่จิตใจย่ำแย่แบบนี้ หากเราสามารถพาร่างกายของเราออกจากจุดที่เรา ออกไปสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ รับอาหารหูอาหารตาใหม่ๆ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ก็จะช่วยเยียวยาจิตใจของเราให้ดีขึ้นมาได้ จนพร้อมที่จะตั้งหลักสู้กันอีกครั้ง ดังนั้นใครที่เพิ่งผิดหวังจากการถูกปฏิเสธมา ก็จงอย่านอนจมปลักอยู่บนเตียงในห้อง แต่ควรลองออกมาเดินเล่น สูดอากาศบริสุทธิ์ในช่วงเช้าและช่วงเย็น แบบที่เราไม่เคยทำมาก่อน เชื่อว่าสักพักจิตใจของเราจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ วิธีรับมือกับความผิดหวังข้อที่ 3 รู้จักปล่อยวางและให้อภัยตัวเอง หลายคนเมื่อประสบความผิดหวังครั้งสำคัญ แต่ละครั้งมักจะลงเอยด้วยการทำโทษตัวเอง หรือทำร้ายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการกักขังตัวเองอยู่แต่ในห้อง ข้าวปลาอาหารไม่กิน หรือไม่ก็ดื่มแต่สุราและของมึนเมา ซึ่งการทำเช่นนั้น ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมาเลย และก็ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจกับการประพฤติตัวแบบนั้นของเราด้วย เพราะจะมีแต่คนที่เขาสมเพชรู้สึกว่าเราเป็นคนอ่อนแอ ไร้ศักดิ์ศรี สิ่งที่เราควรทำก็คือ รู้จักปล่อยวาง ให้อภัยตัวเอง เตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้จากบทเรียนที่ได้รับ แล้วรีบลุกขึ้นกลับมาสู้กันใหม่อีกครั้ง ซึ่ง การลุกขึ้นสู้อีกครั้ง จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากเรายังไม่รู้จักให้อภัยตัวเอง และปรับทัศนคติเกี่ยวกับความผิดหวังเสียใหม่ วิธีสุดท้ายวิธีรับมือกับความผิดหวังข้อที่ 4 ถามตัวเองให้หนักว่า ได้เรียนรู้อะไร จากความล้มเหลวในครั้งนี้ ทุกความผิดหวังล้วนแต่มีมูลค่าที่เราต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทอง แรงกาย แรงใจ อารมณ์ความรู้สึกและเวลา หลายหลายคนทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมาล้มเหลว แต่ไม่เป็นไร หากเราปรับทัศนคติเสียใหม่ว่า นั่นคือการทุ่มเท เพื่อที่จะได้เรียนรู้บทเรียนบทหนึ่ง เมื่อเกิดความล้มเหลวขึ้น จงรีบลิสต์ออกมาเป็นข้อๆว่า เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง สาเหตุของความล้มเหลวนั้นเกิดจากอะไร และเราจะมีแนวทางในการแก้ไขพลิกสถานการณ์ได้อย่างไร หากเราทำได้ดี เราจะเป็นคนที่เก่งขึ้นต่อไปในอนาคต สรุป 4 วิธีรับมือกับความผิดหวังสั้นๆดังนี้ครับ 1. อย่าตั้งความหวังไว้กับอะไรเต็มร้อย รู้จักเผื่อใจไว้กับทุกสิ่ง 2. หากใจห่อเหี่ยว พาร่างกายออกจากจุดนั้น 3. รู้จักปล่อยวางและให้อภัยตัวเอง และวิธีสุดท้าย ถามตัวเองให้หนักว่า ได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวในครั้งนี้ นี่เป็น4วิธีดีๆ ที่แนะนำเราเอาไว้ใช้รับมือกับความล้มเหลว ซึ่งไม่ว่าจะผิดหวังมาจากสาเหตุอะไร ทั้ง4วิธีนี้สามารถช่วยได้ทุกกรณี อย่าตั้งความหวังไว้กับอะไรเต็มร้อย รู้จักเผื่อใจไว้กับทุกสิ่ง หากใจห่อเหี่ยว พาร่างกายออกจากจุดนั้น รู้จักปล่อยวางและให้อภัยตัวเอง และสุดท้ายถามตัวเองให้หนักว่า ได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวในครั้งนี้ สาระดีๆ สไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.sanook.com ที่ขออนุญาตนำมาเผยแพร่อีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามสาระดีๆ สไตล์ครูธีมาโดยตลอดนะครับ ก็หวังว่าสามารถนำข้อมูลดีๆ เหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้เลย ในยามที่เราผิดหวัง Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรานะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ